สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันทางช่อง YouTube นะครับ ช่องใหม่ช่องทางการติดต่อใหม่ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับ หรือรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ก็เป็นที่แน่นอนครับสำหรับรถที่ขายดีและฮอต ในช่วงนี้ฮอตมากๆนะครับ ก็คือ TOYOTA FORTUNER TRD Sportivo Black Top นะครับ ก็เรารีวิวกันทุกคลิปนะครับ คันก่อนก็ขายไปหมดแล้วนะครับ ก็จะมีคันใหม่เข้ามาแทนเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะฮะน้องผมนะครับเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศนะครับ ก็ต้องขอเขาเรียกว่าขอความช่วยเหลือจากน้องหน่อย มาช่วยรีวิวหน่อยนะครับนะเขาเรียกว่าเดี๋ยวนี้กำลังอ่านสคริปต์อยู่นะใจเย็นๆนะครับท่านผู้ชมครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปทักทายกับน้องเขานิดนึงนะครับ อันนี้คือความพร้อมนะครับ อันนี้อ่านสคริปต์แบบหนักเลยนะตอนนี้นะครับ โอเคก่อนที่เราจะไปชมรอบคันก็ ให้กำลังใจน้องเขาก่อนนะครับ พูดภาษาไทยอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไปอยู่ต่างประเทศนานนะครับ เหนียงก็เริ่มออกแล้วนะครับ โอเค ไปผ่านได้ครับโอเค
สวัสดีค่ะ พอก็หมึงสีอีกแล้วเด้อค่ะน้องใหม่ของช่อง YouTube มงคลคาร์เซ็นเตอร์มือนี้นะคะเฮาสิพามาแนะนำ Fortuner Blacktop 2018เด้อค่ะ เฮามาเบิ่งรอบคันกันเด้อค่ะ ว่าสิงามซ้ำบึงสีบ่ โอ้ยมึงตลอดที่ละสัว20 นิ้วล้ออันลอยของที่อันนี้ซ้ำนั่นเด้อสัว สะดวกสบายไปกันได้หลายคน เบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งบ่แม่นเจ้าสินอนหรือเจ้าสินั่ง สะดวกสบายกว่ารุ่นเก่าด้วยประตูหลังเปิดไฟฟ้า โอ้ เดี๋ยวสิพาไปส่งค ภายในว่ามันสิงามส่ำใด เบาะหนังปรับไฟฟ้า8ทิศทาง คู่หน้าแต่บ่มีคู่หลัง เพราะว่ามันเป็นเกิบ เริ่มจากไปข้างสำหรับคนขาสั้นคือข่อยนี่แหละ แล้วก็สำหรับคนขายาว ไปจังสีเด้อหนีบขากู <laughs> นี่มันสามารถไปได้ยาวซ้ำผีเด้อเบิ่งเด้อสิเหยียดให้เบิ่งเด้อแงดซ้ำนี่ขาข่อยก็บ่ถึงละแล้วก็ต่ำสูง เอี่ยวห้วยบ่แม่ตำรวจสิจับ ต่อมากุญแจคันเป็นสมัยก่อนนะบ่โอ้ยจะคู่อยู่ใสสมัยนี้เด้พี่น้อง แค่คุณเหยียบแล้วก็กดปุ่มอันสีแดงๆนี่เด้อฟังเสียงมันเด้อโว้ยแบบเนี้ยมาที่เกียร์สะดวกสบายด้วยเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดพร้อมพวงมาลัยว่าตีฟังสัน บ่เข้าใจฟังสันแต่ละอย่างฟิงเขามีหนังสือคู่มือให้พร้อมบ่อ่านให้ฟังเด้อไปหาอ่านเอาเอง ไฟหน้าแบบใหม่แบบโปรเจคเตอร์ และไฟตัดหมอก ที่สำคัญโตโยต้าเพิ่มรูปลักษณ์ดีไซน์ใหม่ กระจังหน้าโครเมียม เรียบหรูแต่ดูแพงส่วนราคาให้อ้ายหนูซะเนาะเป็นคนแจ้งมาจนสิต้นคลิปเลยยังว่าซอยกันทำมาหากินอยู่เขาว่า
กับมื้อนี้ก็ขอบคุณน้องสาวหลาหลายๆนะครับ เพราะว่าเดินทางมาจากต่างประเทศก็มาซอยงานอ้ายทำมาหากินเลยนะครับกเห็นรีวิวกันไปแล้วนะครับ อาจสิขาดตกบกพร่องหรือรีวิวบ่ดีจังไหนก็แนะนำกันเข้ามานะครับ และก็สำหรับราคารุ่นนี้นะครับปี 18 นะครับ ปี 18 TRD Sportivo หลังคาดำนะครับ TRD Black Top นะครับที่เขาเอิ้นกันในตลาดนะครับ เป็นรุ่นที่ขายดีนะครับ คลิปก่อนผมรีวิวคนเดียวนะครับ คนเข้ามาติดตามโทรมาแบบหลายนะครับสำหรับราคานะครับรถไม่ฮู้กันอยู่แล้วว่ารุ่นนี้ประมาณ1.7 ล้านนะครับ1.7 ล้านกับอีก 20,000นะครับ1.7 ล้านอีก 20,000 และรุ่นนี้รถใหม่นะครับรถใหม่นะครับมีหน่อยนะครับต้องสั่งจองต้องรอนะครับ แต่สำหรับที่มงคลนะครับ ราคาจาก1.7 ล้านนะครับ ตอนนี้มาขายเป็นมือสองนะครับรถปี 18 ไม่ 30,000 ไมล์30,000ขายอยู่ล้าน43นะครับ1,430,000นะครับคือราคาของคันนี้นะครับจัดได้เต็มคือเก่าบ่ต้องดาวน์มีรถเก่ามาแลกกันนะครับและก็ตอนนี้โปรโมชั่นเดือนนี้นะครับกรกฎานะครับนะฟรีดอกเบี้ยให้นะครับบริษัทซอยจ่ายดอกเบี้ยให้ปีหนึ่งนะครับดอกเบี้ย2บาท70 สตางค์นะครับฟรีดาวน์มีรถเก่ามาแลกรถใหม่นะครับแล้วก็พบกันใหม่กับผมกับน้องสาวหลาคนนี้ในคลิปต่อไปขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ